夜の街迷いしけカレーの乱歩。どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで。
ก็กราบสวัสดีชาว Garena Free Fire กันทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกของนะ มาดูกันเลยว่าจะของอะไร พิมพ์ ยู ไอ ดี ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ มาดู นี่นะ ผมจะแจกชุดผู้หญิงนี่นะ จำนวนหนึ่งรางวัลนะ ถ้าใครอยากได้ชุดผู้หญิงนี้ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่นะ เอา ยู ไอ ดี ใต้ล่างคลิปมานะ ถ้าใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมทักไปหานะ แล้วก็เอากล่อง เอาอันนี้ไปให้ ใครอยากได้ก็ทักมานะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ สวัสดีครับ